สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับเหล่าชื่อตุมตามอีกแล้วนะครับ วันนี้เหล่าชื่อจะสอนเนื้อหาในบทที่ 11 หรือตี้สืออี้เคอในเรื่องของ生词หรือคำศัพท์กันครับ第11课今天你忙不忙？今天你忙不忙？第一部分ในส่วนแรก เราจะเรียนเรื่อง生词生词หรือคำศัพท์ครับ คำศัพท์คำแรกคือคำว่าเกิน เกิน เกินแปลว่า กับ วิธีการใช้คำนี้นะครับ ประธาน A บวกเกิน บวกประธาน B A เกิน B ถ้ายังไม่เห็นภาพไปดูตัวอย่างกันครับ我跟朋友一块去吃饭我跟朋友一块去吃饭ฉันกับเพื่อนไปกินข้าวด้วยกัน เห็นไหมครับ我คือประธาน A 朋友คือประธาน B คำศัพท์ต่อไปครับจีจีจีแปลว่า ไก่ ไก่เป็นคำนามทั่วไปครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ弟弟不喜欢吃鸡肉。弟弟不喜欢吃鸡肉。น้องชายไม่ชอบกินเนื้อไก่ เห็นไหมครับ วิธีการใช้ใช้ง่ายๆเลย เราจะเติมคำว่าโรเข้าไปข้างหลัง โรแปลว่า เนื้อ โรโรแปลว่า เนื้อ วิธีการใช้ง่ายๆครับ妈妈说鸡肉不很贵。妈妈说鸡肉不很贵。แม่บอกว่าเนื้อไก่ไม่แพงมาก เห็นไหมครับ เราจะใช้คำว่าโรตามหลังจีที่เป็นคำนาม แปลว่า เนื้อไก่ คำศัพท์ต่อไปครับจือจือจือแปลว่า เพียงแต่ แค่ เพียงแค่ วิธีการใช้นะครับคำว่าจือต้องวางไว้ด้านหน้าของคำกริยาเสมอ เช่น我只买中文词典，不买英文词典。我只买中文词典，不买英文词典。ฉันเนี่ยอยากจะซื้อแค่พจนานุกรมภาษาจีน ไม่ได้อยากซื้อพจนานุกรมภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ วิธีการใช้ และคำศัพท์สุดท้ายนะครับ นั่นคือคำว่าจู 猪 猪 แปลว่า หมู หมูก็เป็นคำนามทั่วไปครับ วิธีนำมาใช้แต่งประโยคนั้นก็ง่ายๆครับ 猪肉很贵，不买了。猪肉很贵，不买了。เนื้อหมูแพงมากๆเลย ไม่ซื้อแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนกับคำศัพท์ทั้ง 5 คำที่เราซื้อยกมา เดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ส่วนที่เหลือกัน สำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกัน เราชื่อหวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับ จะกลับไปทบทวนคำศัพท์นะครับ ด้วยการคัดด้วยการท่อง และนำไปใช้เพื่อให้เกิดความเคยชิน และใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้เราชื่อขอตัวลาไปก่อนจ่ายเจียน。